สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรานะครับ OatBike วันนี้เรามาพร้อมกับ R3 นะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับผมคันนี้เป็นปี 2016 เรามาดูสภาพโดยรวมกันครับ ถัง เงาเงาใหม่ๆครับดูครับ เครื่องครับสวยๆ ท่อแต่งด้วย โอ้โห คาร์บอน หล่อๆดูยางครับ ดอกเหลือๆนะครับ โซ่ใหม่ๆ สเตอร์ใหม่ๆกันเลยนะครับ ชุดสีก็มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผม มันจะเฟี้ยวฟ้าวหล่ออะไรขนาดนี้เนาะ สี น้ำเงินล้อน้ำเงิน R3 คันนี้นะครับผมสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ เป็นไงครับสภาพ หล่อๆสวยๆนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็สอบถามได้ที่ร้าน OatBike นะครับ เบอร์ 0846462425 ร้านเราตั้งอยู่โชคชัย 4 ซอย 18 นะครับ เพจ OATBIKE หรือ Line แอดมีตัวแอดข้างหน้านะครับ แล้วก็ OATBIKE ครับผม ฝาถังน้ำมันแต่งด้วยนะครับ